สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบรรดาแฟนคลับ Blackpink หรือ Blink ทั่วโลก หลังจากที่ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ตามเวลาประเทศไทย ลิซ่า Blackpink หรือ ลิซ่า ลลิษามโนบาล สามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้วงการ K-POP และสร้างปรากฏการณ์ให้บรรดา Blink ทั่วโลกปลื้มใจกัน ผ่านการคว้ารางวัล เอ็ม ที วี Video Music Awards สองพันยี่สิบสอง VMAs สาขา Best K-pop Video ในผลงานโซโล่เดี่ยวอย่างเพลง ลลิสา ซึ่งลิซ่าได้เป็นศิลปินหญิงและศิลปินเดี่ยวคนแรกที่ชนะรางวัลนี้ด้วย ซึ่งในช่วงที่ลิซ่าได้ขึ้นไปรับรางวัล เธอกล่าวขอบคุณโปรดิวเซอร์เท็ดดี้ วาย จี Entertainment และบรรดาบลิงทั่วโลกที่คอยให้การสนับสนุน นอกจากนั้นเธอไม่ลืมที่จะขอบคุณเหล่า member ทั้งสามคน อย่างเจนนี่ จีซู และโรเซ่ ที่ให้การ support เธออยู่เสมอ ในระหว่างที่ลิซ่าได้พูดอยู่นั้น ทางด้านของเหล่า member ทั้งสามคน ก็ต่างเฝ้ามองดูเธอด้วยความปลื้มใจ พร้อมหัวเราะและปรบมือให้กับลิซ่าอยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นทางด้านเจนนี่ก็ยังแสดงการเต้นท่า L อันเป็นสัญลักษณ์ในเพลงลลิสาอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว ทั้งยังปิดท้ายด้วยการกล่าวขอบคุณเป็นภาษาไทยอีกด้วย ท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความยินดีของผู้ที่อยู่ในสถานที่จัดงาน นอกจากนี้ Blackpink ยังคว้ารางวัล Best Metaverse Performance ในเพลง Ready for Love จากโปรเจกต์ของ พับจี คราวนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์ของเหล่า Blink ต่างชาติกันดูนะคะ ว่าพวกเขาแต่ละคนจะคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ลิซ่าทำให้ฉันขนลุก คุณและทีมของคุณน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วย คุณมีเสน่ห์และน่าทึ่งมาก ในอนาคตฉันหวังว่าคุณจะแสดงให้ฉันเห็นว่าคุณสามารถเป็นศิลปินเดี่ยวได้ คอมเมนต์ต่อมา เธอทำให้ฉันร้องไห้ ฉันภูมิใจในตัวเธอมาก ลิซ่า ราชินีของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดี ฉันกำลังร้องไห้ สำหรับความสำเร็จของราชินีลิซ่าของฉัน ผู้หญิงที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนหนุ่มสาวจำนวนมาก สามารถเติมเต็มความฝันของพวกเขาได้ โดยการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรลุเป้าหมาย ขอบคุณลิซ่า ฉันภูมิใจมากที่ได้ร่วมเดินทางไปกับคุณในงานนี้ ปีที่เห็นการเติบโตของคุณในการเป็นมืออาชีพ คอมเมนต์ต่อมา โอ้พระเจ้า ฉันร้องไห้ คนเอเชียควรภาคภูมิใจกับเธอ ศิลปินเดี่ยวชาวเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ชนะ วี เอ็ม เอ เธอแข็งแกร่งแม้ในฐานะศิลปินเดี่ยว เป็นศิลปินเดี่ยวชาวเอเชียที่ประสบความสำเร็จ โด่งดังและทรงพลังที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอสามารถทำทุกอย่างได้แม้จะเป็นศิลปินเดี่ยวก็ตาม ขอพระเจ้าอวยพรราชินีแห่งเคป๊อป คอมเมนต์ต่อมา ราชินีลิซ่าของเราสมควรได้รับมาแล้ว และวง Blackpink ด้วย คอมเมนต์ต่อมา ฉันมีความสุขมากที่เธอได้รับรางวัล ความพยายามทั้งหมดในการโหวตนั้นคุ้มค่า ที่จะเห็นเธอได้รับรางวัลที่สมควรได้รับ เนื่องจากลลิสาเป็นเพลงที่ดีที่สุดในการแข่งขันในประเภทนั้น คอมเมนต์ต่อมา ลิซ่าจะเป็นแรงบันดาลใจของฉันเสมอ ฉันบอกได้อย่างเดียวว่าฉันมีความสุขและภูมิใจในตัวเธอมาก เธอสมควรได้รับรางวัลจริงๆ และจะเป็นความทรงจำที่ดีและมีความสุขมาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันภูมิใจในตัวของเธอ ความก้าวหน้าทั้งหมดของเธอเป็นแรงบันดาลใจสำหรับฉัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันภูมิใจในตัวของเธอ ฉันร้องไห้อย่างมีความสุขเมื่อคุณได้รับรางวัล รวมถึงลูกสาวของฉันอีกคนด้วย วันนี้ฉันหลับได้ พร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า ในวันที่รู้สึกเหมือนฝัน เป็นวันที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ลิซ่าสมควรที่จะได้รับรางวัล หลังจากทำงานหนักมา ในที่สุดก็สำเร็จ ฉันภูมิใจในตัวเธอมาก คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับเพลงลลิสาของลิซ่า สำหรับ K-POP ที่ดีที่สุด และขอแสดงความยินดีกับ Blackpink ที่ได้รับรางวัล Best Metaverse Performance ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าและ Blackpink ที่ VMAs คอมเมนต์ต่อมา ลลิสา ฉันภูมิใจในตัวเธอ เธอสมควรได้รับรางวัลนี้ ฉันรักคุณ คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดี ลิซ่า และ Blackpink รวมถึงจีซู เจนนี่ และโรเซ่ด้วย เราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อผลักดันพวกคุณทั้งหมด Blink มารวมพลังกัน คอมเมนต์ต่อมา วันนี้เป็นวันในตำนานในชีวิตของฉัน ลิซ่า ราชินีของฉันได้รับรางวัลในสิ่งที่เธอสมควรได้รับ เป็นการยอมรับในความพยายามและความสามารถทั้งหมดของเธอ เป็นผู้หญิงที่น่าชื่นชมเกินขอบเขตจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่การทำงานอย่างหนักของเธอได้รับการตอบแทนจริงๆ มีความสุขและภูมิใจสำหรับราชินีลลิสาของเรา ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมา ลิซ่าเป็นความภาคภูมิใจของฉันจริงๆ ยินดีด้วยราชินีลิซ่า คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้ในวันเกิดของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ไม่มีใครเถียงฉันได้ ถ้าฉันบอกว่าลิซ่าเธอเป็นราชินีเคป๊อป คอมเมนต์ต่อมา ฉันน้ำตาคลอแต่ก็มีความสุขกับลิซ่าของฉัน เธอสมควรได้รับมันจริงๆ การทำงานหนักทั้งหมดของเธอได้รับผลตอบแทน ยินดีด้วยราชินีของฉัน ยินดีด้วย Blackpink คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเกลียดชังขอให้ไปร้องไห้ที่อื่น ลิซ่าคุณดีที่สุด ขอแสดงความยินดีด้วย ศิลปินเดี่ยว และนักร้องหญิงแห่งวงการเคป๊อปคนแรก ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง และได้รับรางวัลเคป๊อปยอดเยี่ยมในงาน VMAs คอมเมนต์ต่อมา สาวน้อยมหัศจรรย์ ราชินีลิซ่า เธอทำหน้าที่นี้สำเร็จยินดีด้วยอย่างยิ่ง คอมเมนต์ต่อมา ลิซ่า เธอคู่ควร คุณประสบความสำเร็จที่จุดนี้โดยการทำงานหนักของตัวเอง โลกทั้งใบภูมิใจในตัวเธอ ลิซ่า คุณคือราชินี คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับลิซ่า พวกเราบลิงค์มีความสุขกับความสำเร็จของคุณอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมา คุณพิสูจน์แล้วลิซ่า แสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณเป็นใคร คุณคือตำนาน คอมเมนต์ต่อมา ลิซ่าออกจากบ้านเมื่ออายุ สิบสี่ ปี ไปยังประเทศที่ไม่ได้พูดภาษาของเธอด้วยซ้ำ เมื่อเธอสามารถเอาชนะจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนในการออดิชั่น และไม่เคยใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเธอในช่วงวัยรุ่น และตอนนี้เธอคือนักร้องเคป๊อปคนแรกที่ชนะรางวัล VMAs คอมเมนต์ต่อมา ลิซ่า Blackpink สมควรได้รับมัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันภูมิใจในตัวลิซ่าและ Blackpink มาก พวกเธอยังอยู่ด้านบนสุดของโลกในขณะนี้ ทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเธอมีความโดดเด่นมาก ฉันติดตามการทำงานที่ยอดเยี่ยมของสาวๆ และความสำเร็จอื่นๆในแบบของพวกคุณ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ขอแสดงความยินดีกับลิซ่า คุณคือไอคอนของโลกในวงการเพลงอย่างแท้จริง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ของคนต่างชาติ เมื่อ Blackpink ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในงาน เอ็ม ที วี Video Music Awards สองพันยี่สิบสอง คว้ารางวัล Best Metaverse Performance และลิซ่าคว้ารางวัล เอ็ม ที วี Video Music Awards สองพันยี่สิบสอง VMAs สาขา Best K-pop Video กับเพลงลลิสา ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ